สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ กับโครงการ G-Folk รักหนองเล็งทรายต้นไม้มีจื่อตอนนี้ผมก็ได้ เข้ามาประสาน ทางโรงเรียน เพื่อเข้าเป็นสมาชิกเครือข่ายของเขาเป็นโรงเรียนที่7นะฮะหลังจากที่6โรงเรียนที่ผ่านมาก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีครับและวันนี้ผมได้มาที่โรงเรียน ป่าแฝกเหนือครับมีชุมชนนำหน้าครับผอ.
บะหมี่ครับบะหมี่วันนี้เป็นโรงเรียนบ้านป่าแฝกเหนือ
เป็น บ้านป่าแฝกเหนือเลยนะครับเนาะแล้วก็คนที่ อยู่ข้างๆผมนี่ก็เป็นท่านผอ.สุวิทย์นะฮะชอบ
ชอบ
จิตนะครับผมก็ต้องขอสวัสดีท่านผอ.ครับ
ดีครับ
ซึ่งผมก็ได้พูดคุยรายละเอียดเกี่ยวกับโครงการ G-Folk รักหนองเล็งทรายต้นไม้มีจื่อท่านผอ.ได้ทราบข้อมูล เบื้องต้นไปแล้วนะฮะแล้วก็วันนี้นอกจากจะมา ประสานเพื่อเชิญทางโรงเรียนป่าแฝกเหนือเข้าร่วมเป็นเครือข่ายโรงเรียนในโครงการนี้แล้วก็จะมาขอความรู้คำแนะนำจากท่านผอ.ในเรื่องของการพัฒนาหนองเล็งทรายนะฮะหลังจากขุดลอกเสร็จแล้วเนี่ยทางเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายเปิ้นก็จะได้มีการทำแผนพัฒนาหนองเล็งทราย ก็จึงอยากจะมาขอข้อมูลคำแนะนำว่าผอ.อยากจะให้หนองเล็งทรายพัฒนาไปในทิศทางไหนตัวนะถ้าจะได้ก็ เอามาถามข้อมูลท่านผอ.เลยอันดับแรกครับผอ.ครับเกี่ยวกับโครงการที่ผมได้นำเสนอนะฮะ
ครับ
G-Folk รักหนองเล็งทรายต้นไม้มีจื่อ เป็นโครงการนำร่องในการปลูกต้นมะขาม 2,000 ต้นลงในพื้นที่เขตห้ามล่าผอ.มีความคิดเห็นจะได้ฟังครับผม
เอาอันดับแรกนะครับก็เรื่องของการปลูกต้นไม้
ครับ ครับ
ก็คือ ตามโครงการก็คือต้นมะขามนะในระยะแรกๆนี้
ครับ ครับ
ก็ถือว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนา
ครับ
นะครับถ้าเราเปิดตัวในเรื่องของการที่จะพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งเรียนรู้นะ
ครับ
สิ่งเหล่านี้ก็เป็นส่วนสำคัญนะก็คือเครือข่าย
ครับ
นะเมื่อมีเครือข่ายร่วมกัน ประชาสังคมที่เข้ามาในร่วมของกลุ่มหนองเล็งทรายนะ
ครับ
มันก็แย่ให้ในจุดนั้นน่ะมีทั้งแหล่งเรียนรู้มีทั้งความภาคภูมิใจมีทั้งภูมิปัญญา
ครับ
มีแหล่งอาหารมีทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเกิดในจุดนั้นได้
อืม ครับ
ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีที่น่าสนับสนุนแล้วก็
ครับ
คนแม่ใจของเขาเมื่อได้หันโครงการเหล่านี้แล้วนะ
ครับ
วันตั้งหน้ามันจะเป็นการสืบทอดนะครับจากรุ่นต่อรุ่นเข้าไปนะถือว่าเป็นสิ่งที่ดี
ครับ ครับ อืม
น่าสนับสนุนแล้วก็น่าที่จะเข้ามาร่วมมือร่วมแรงร่วมช่วยกันในการพัฒนาครับผม
ครับผม ในเรื่องของโครงการนะฮะก็อันจากที่ผม ได้ไปสอบถามกับผอ.หลายๆโรงเรียนเปิ่นก็เป็นห่วงในเรื่องของงบประมาณค่าใช้จ่ายในเรื่องของการสนับสนุนนะอันนี้บ่ต้องห่วงเลยครับผมว่าโครงการนี้ครับผมมั่นใจว่าพี่น้องชาวอำเภอแม่ใจพร้อมที่จะสนับสนุนโครงการนี้แน่นอนเพราะว่าประโยชน์นะฮะในการปลูกของต้นมะขามนี่นะฮะอนาคตก็จะเป็นผลผลิตที่สามารถนำกลับมาสู่ให้โรงเรียนให้กับน้องๆในอนาคตตัวนะฮะแล้วก็ ในการดูแลเรามีทีมงานดูแลเรียบร้อยโรงเรียนไหน ผู้ปกครองหรือศิษย์เก่าคนไหนที่อยากสนับสนุนโครงการโดยเฉพาะแฟนคลับของน้องๆโรงเรียนป่าแฝกเหนือนะฮะสนับสนุนโครงการได้ครับโครงการนี้ ต้นไม้มีชื่อของเขานะฮะ สนับสนุนต้นละ149บาทนะฮะ เป็นค่าใช้จ่ายในเรื่องของการจ้างขุดหลุมนะฮะเตรียมดินน้องๆไปจะได้ปลูกแบบง่ายๆนะฮะแล้วก็ ในการดูแลเรามีทีมงานเรียบร้อยแล้วนะฮะก็เป็นโครงการที่ G-Folk พยายามจะทำร่วมกับเขตห้ามล่าเพื่อจะมอบโอกาสดีๆให้น้องๆได้มีส่วนร่วมในการใช้พื้นที่ของเขตห้ามล่าตัวนะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณผอ.มาณที่นี้ตัวแล้วก็แฮมข้อหนึ่งครับอยากจะให้ผอ.ได้เสนอครับถ้าเป็นไปได้ถ้าผอ.เป็นคนเขียนแผนเนี่ยอยากจะ ใส่โครงการอะไรอย่างลงไปใน พื้นที่ของเขตห้ามล่าให้มันเกิดขึ้นมาของครับ
ในส่วนโครงการที่คิดว่าเขาน่าจะนำเสนอให้กับหนองเล็งทรายที่เป็นเขตห้ามล่าอย่างเรานี่นะครับก็คือ
ครับ ครับ
ในฐานะที่ผมเนี่ยเป็นผู้บริหารสถานศึกษาเนาะอยู่ในวงการของการศึกษาเนี่ย สิ่งเหล่านี้เราก็ควรเน้นย้ำในเรื่องของการเรียนรู้ เนาะโครงการเรื่องของการแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ
อืม
แหล่งที่เรากำลังจะจัดขึ้นมาเช่นเขตห้ามล่าเนี่ย
อ่าครับ
มีแหล่งเรียนรู้ที่จะถ่ายทอดให้กับนักเรียนน้องๆนักเรียน
อืม
ให้เปิดมีความฮักความเข้าใจ
ครับ
แล้วก็สามารถที่จะต่อยอดตรงนี้ได้จะได้ก็คือแผนคือลักษณะของการ
ครับ
น่าจะเป็นเรื่องของการ เรียนรู้มากกว่านะเรียนรู้ให้ถ่ายทอด
อืม ครับ
เป็นศูนย์แหล่งเรียนรู้ต่าง
ครับ
นะครับ
คือออกแบบพื้นที่หรือว่าทำสิ่งก่อสร้างให้เหมาะสำหรับการเข้าไปใจในการเรียนรู้
เข้าใจ เป็นแหล่งเรียนรู้เข้าไปเลยเพราะว่า
ครับ
ถ้าเกิดความรู้
ครับ
แล้วนะ การพัฒนาก็จะเป็นไปได้
ครับ
เพราะว่าถ้าเขาคนบ่ฮู้เนาะบ่ฮู้การใช้ประโยชน์ในแหล่งนั้นเนี่ย
ครับ
มันก็จะยากให้เขาเกิด ความที่บ่ได้ต่อเนื่องนะเมื่อมีการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาเนาะ
อืม ครับ
เอาหน่วยนี้เข้าไปเอาหน่วยนั้นเข้ามาให้การเรียนรู้ถ่ายทอดให้กับละอ่อนชุมชน
ครับ
หรือว่าจะเป็นคนที่เข้ามาศึกษาหาความรู้ในแหล่งนั้นได้เนี่ย
ครับ
น่าจะมีแผนเราเนี่ยเข้าไปอยู่หั่นตรง
ครับ
นะมันก็จะยากให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนได้
อ่าแล้วก็อัน เนื้อหาหรือว่าฐานในการเรียนรู้นะฮะผอ.อยากจะให้มีเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรอย่างพ่องที่อัน น้องๆนักเรียนสามารถเข้าไปเรียนรู้ในพื้นที่ตรงนั้นได้พ่องครับ
ยัง เนื้อหาสาระที่เขาจะเรียนรู้ต้องเป็นแหล่ง
ครับ
ห้ามล่ามันก็
ครับ
ห้ามล่าก็คือเขาก็ต้องแหล่งเรียนรู้ว่าในจุดๆนั้นน่ะหนึ่งพืชพันธุ์ไม้ที่มันจะต้องเป็นแหล่งอาหาร
ครับ
นะ
อืม
อันนี้เนื้อหาเขาก็ควร จะให้ในเรื่องของอัน พันธุ์ไม้ต่างๆเนาะ
อ๋อเรื่องพันไม้
พันธุ์ไม้ที่นักเรียนเข้าไปโรงเรียนรู้
ครับ
สองแหล่งอาหารที่เกิดจากพันธุ์ไม้เหล่านั้นน่ะ
อ่า
เป็นแหล่งอาหารมีแหล่งอาหารอย่างพ้องที่สามารถที่จะมีนกมีสัตว์มีหยังเข้าไป
ครับ ครับ
เนาะไปกินไปหยังข้างในนะมันเกิดจากตัวนี้หนึ่ง
อืม
เกิดจากพันธุ์สองแหล่งอาหารเนาะสามคือเขาจะได้เรียนรู้จากสัตว์ต่างๆเขาก็จะได้หันว่า
ครับ อืม ครับ
สัตว์ชนิดเนี่ยเนาะจะกินอันหยังเป็นอาหารหรือหยังก็ได้
อืม
นะเพื่อจะเกิดเป็นนั่น เป็นฐานของการเรียนรู้เก็บเป็นข้อมูลอย่างต่างๆเข้า
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของเนื้อหา
อ่าคือระบบนิเวศหลักที่อยู่ใน
คร่าวๆนะครับนะ ระบบนิเวศ
หนองที่
ครับผมครับผม
เด่นๆที่ควรจะให้น้องๆได้ไปเรียนรู้ศึกษา
ศึกษา ก็เป็นแถมอย่างหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของงานครูก็จะเป็นงานวิทยาศาสตร์ระบบนิเวศวิทยาเนาะ
ครับ อ่า อ่าเป็นงานวิจัยเขาเนี่ย
การ เป็นงานระบบนิเวศเป็นงานนักวิทยาศาสตร์อย่างต่างๆเนี่ยมันก็จะน่าที่ นักเรียน
ครับ
เมื่อมันเกิดอันนั้นขึ้นมาแล้วเนี่ยมันเกิดแหล่งเรียนรู้ขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่น่าสนใจ
อ๋อ
บ่ได้ละปล่อยปละละเลยปลูกแล้วปลูกเลยมันก็จะจบไป
ครับ ครับคือมันต่อเนื่องแล้วก็ยั่งยืน
ยังยืนกันไป
โอเคครับผม ต้องขอขอบคุณท่านผอ.สวิทย์นะครับผม
ครับผม ครับผมครับผมขอบคุณครับ
ก็ ถ้าจะได้ก็อย่าลืมคอยติดตามการทำงานของ G-Folk แล้วก็ให้กำลังใจในการทำงานต่อไปนะฮะแล้วก็การทำงานของเขตทำลายสัตว์ป่าหนองเลงทรายตัวเองแล้วก็เยี่ยมน้อยครับเครือข่ายน้องๆโรงเรียนทุกๆโรงเรียนในอำเภอแม่ใจก็ ต้องฝากความหวังไว้ครับพี่น้องชาวอำเภอแม่ใจครับสนับสนุนโครงการมานะปีนี้น้ำร่องนะฮะ ในการเอาก้ามขาม 2,000 ต้นลงไปปลูก ปีหน้าถ้าโครงการนี้น้ำร่องได้สวยงามนะฮะปีหน้าพื้นที่หนองเลงทรายคงจะต้องมีทำโครงการต่อครับเพราะว่าพื้นที่ตอนนี้นะฮะหลังจากขุดลอกหนองเลงทรายเสร็จแล้วเนี่ยพื้นที่ที่เป็นกล่องดินที่ได้จากการขุดเป็นกล่องที่ใหญ่มหึมามาก ภารกิจใหญ่ของเขตทำลายก็ต้องฟื้นฟูให้เป็นพื้นที่สีเขียวแล้วก็สร้างป่าไม้ ระบบนิเวศขึ้นมาใหม่เพราะฉะนั้นก็ต้องขอความร่วมไม้ร่วมมือจากทุกภาคส่วนด้วยนะครับผมและวันนี้ผมก็ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากท่านผอ.สวิทย์ ชอบจิตนะครับผมวันนี้ผมต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับแล้ว โรงเรียนที่8จะเป็นโรงเรียนไหนก็อย่าลืมคอยติดตามกันในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ขอบคุณผอ.ครับ